Defensive Fullback ไม่ได้หมายความว่าแบ็คเขาจะไม่เติมเกมรุกนะครับ เติมบ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าเติมแล้วอ่ะเขากลับลงมาประจำตำแหน่งเร็ว เวลาทีมเสียบอลหรือกลายเป็นฝ่ายตั้งรับอ่ะเขาจะรีบวิ่งกลับลงมาประจำตำแหน่งตัวเองครับ มาช่วยเกมรับเป็นหลัก ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่ม แนะนำใส่สกิลแรกเลยครับ Pinpoint Crossing CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกคน ณ ตอนที่ผมทำคลิปเป็นคืนวันเสาร์ แต่ตอนที่ผมลงคลิปก็คงจะเป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ ก็สวัสดีวันหยุดของหลายใครหลายๆคนละกันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาสุ่มยิงจุดโทษกัน ทุกคนแลบเจ็ดสุ่มลุ้นกันไปบ้างหรือยังครับ ของผมครั้งนี้ก็คงจะได้ลุ้นแบ็กซ้าย Costacurta แล้ว ไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า อู้ ไม่เข้าอ่ะ แต่ก็ได้อยู่ดีครับ ไม่เข้าก็ได้ เพราะว่าแต้มถึงแล้ว ใครหลายๆคนก็คงจะได้สุ่มกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะเสียงมันดังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค มา คลิปนี้พาทุกคนมาลุ้นครับ จริงๆแล้วก็เปิดครั้งแรกก็ได้มาราโดน่าไปแล้ว แต่เล่นไม่เข้ามือเนาะ แบ็กซ้ายตัวนี้หลายๆคนก็คงจะอยากได้แล้วครับ ตอนนี้อยู่แลบแปดแล้ว ทุกคนอยู่แลบไหนกันแล้วครับ แล้วเปิดแลบเจ็ดได้ใครกันบ้าง เม้นบอกกันหน่อยครับ นอกจากที่จะสุ่ม Costacurta แล้ว ผมจะพาทุกคนไปสุ่ม Epic Worldwide Club ด้วยครับ ลุ้นฟานบาเทนกัน มา คลิปนี้ได้สุ่มสามครั้งครับ สามครั้ง Costacurta หนึ่งครั้ง แล้วก็ Epic Worldwide Club สองครั้ง ไปลุ้นฟานบาเทนกันก่อน ถ้าได้ฟานบาเทนก็จะอัพแนวทางผมวันนี้เลย คลิปนี้เลย แล้วถ้าได้ Costacurta ก็จะอัพคลิปนี้เลยเหมือนกันครับ หนึ่งเดียวเป้าหมายของเราคือฟันบัตเทนครับ มาโกฟันบัตเทนร่างนี้โกโบเชอร์ชอบมากๆเล่นเข้ามือครับ ทุกคนสุ่มได้ตัวไหนกันบ้าง ไอดีหลักของผมยังสุ่มไม่ได้สักตัวทุกคน ตอนนี้เปิดไปแล้วแปดครั้ง ยังไม่ได้สักตัวครับ มา รอบนี้สองครั้ง หวังว่าจะได้ มาโกฟานบัตเทนครับ ไป ครั้งแรก แล้ว แล้ว โอ้ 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 แบบนี้ไม่มาว่ะลุ้นเส้นเลเซอร์ โอ้ หมดสิทธิ์ครับ รอบนี้ ลุ้นครั้งที่สอง มา เอมโบโรเหรอ ลบทิ้งครับ ไม่น่าจะได้ใช้อะ โมนาโก สุ่มครั้งที่สองครับ มาโก ฟาน บาสเทน น่าจะได้นะ หวังว่า ไป ครั้งที่สิบแล้ว โอ้ หมดสิบ ไปลุ้นแบ็กซ้ายกัน เซนเลเซอร์ โอ้ ไม่มีจบ กดข้ามได้เลยครับ ราบิโอ สี่ดาว ลบทิ้งครับ ไม่ได้ใช้หรอก ช่วงหลังๆไม่ได้รีวิวนักเตะ standard นะทุกคน น้องๆหลายคนที่เข้ามาดูคลิป ก็อาจจะรอนักเตะ standard ที่ให้ผมได้ลุ้น อ่ะไม่ใช่ให้ผมได้ลุ้น ให้ผมได้รีวิว แล้วก็แนะนำนักเตะกันนะครับ ช่วงหลังก็ต้องรักษา จี พี ไว้สำหรับโอน skill ครับทุกคน น่าจะไม่ได้แนะนำนักเตะอีกนานแล้วครับ รอบนี้ลุ้น Costacurta โรนัลโดกับใครเนี่ย ประตูนะ ไม่เอานะ ขอ Costacurta ครับ มา ขอสีทอง และ หนึ่ง สอง ไปครับ Costacurta จงมา แบบนี้ โอ้โห สีเขียวเรียบร้อย ฟีเจอร์แน่นอน ใช่ไหม ทองไหม ฟุบ เอ้า มาว่ะ โอ้ มาว่ะ โอ้ แบบนี้ได้ลุ้น แบบนี้ได้อัพครับ สวยสวยสวย โอ้ ได้ใช้ละ แบ็กซ้ายสารพัดประโยชน์ทุกคน โอ้โห จริงๆก็อยากรีวิวนะ แต่มือถือไม่เป็นใจทุกคน <laughs> ก็คงจะอีกสักระยะครับ โอ้ สวยมาก สวยสวย โอเค ไปอัพกันครับ แนะนำกันก่อน แนะนำกันก่อน เดี๋ยวนะ จับลงทีมครับ โอเค แบ็กซ้าย แต่เป็นแบ็กสารพัดประโยชน์ แบ็กซ้ายที่ถนัดเท้าขวาครับ มาเลย แบ็กซ้ายถนัดเท้าขวา จะไปเล่นแบ็กขวาได้เลยครับ แบ็กซ้ายถนัดเท้าขวา ตัวนี้แล้วกัน โอเค ผมน่าจะจับไปเล่นแบ็คขวานะ เพราะว่าแบ็คซ้ายน่าจะใช้ตัวเก่าครับ แซจินโย แบ็คเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เหมือนกันครับ แซจินโย ถนัดเท้าซ้าย ยืนแบ็คซ้ายก็โอเคอยู่ ถึงจะเป็น box to box ก็เล่นได้นะครับ จะไปเล่นแบ็คซ้ายก็เป็น off style แต่เขาถนัดเท้าซ้ายก็เปิดได้เหมือนกัน ตัวนี้แนะนำเลยครับ Costacurta ถนัดเท้าขวาทุกคน แต่ตำแหน่งหลักของเขาก็คือแบ็กซ้ายนะ ไปดูกันก่อนเป็นแบ็กสารพัดประโยชน์ที่เล่นในเกมรับครับ เน้นในเกมรับ อายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ ร่างนี้ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรถนัดเท้าขวานะ เล่นแบ็กซ้ายได้ แต่ถนัดเท้าขวาครับ Epic ร่างนี้มาในปี สองพันสอง สองพันสาม ครับเอซีมิลาน Play style ครับ Defensive Fullback ก็เป็นแบ็กสายเกมรับนั่นเองครับ Defensive Fullback ไม่ได้หมายความว่าแบ็กเขาจะไม่เติมเกมรุกนะครับ เติมบ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าเติมแล้วอ่ะเขากลับลงมาประจำตำแหน่งเร็ว ประมาณนั้น เวลาทีมเสียบอลหรือกลายเป็นฝ่ายตั้งรับอ่ะเขาจะรีบวิ่งกลับลงมาประจำตำแหน่งตัวเองครับ มาช่วยเกมรับเป็นหลัก แล้วดูตำแหน่งที่เล่นได้ทุกคน โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็กแล้ว ดี เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้นะ ปีกซ้าย ปีกต่ำ แอล เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้ครับ ตัวนี้ถนัดเท้าขวา เอ ไอ ไม่มีนะ ก็เป็นฟรี เอ ไอ ไปเลยครับ แล้วแต่เราจะใช้ แล้วแต่เราจะอัพแล้วกัน แนวทางผมน่าจะพาไปอัพสายแบ็กเป็นหลักครับ น่าจะไม่พาไปอัพเซนเตอร์แบ็กนะ แต่ถ้าจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กก็พอได้อยู่ ไปดูกันก่อน ฟอร์มการเล่น Costacurta ถนัดเท้าขวาครับ เท้าข้างไม่ถนัด ใช้เป็นประจำด้วย ใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา Very High สี่เต็มสี่ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ สามเต็มสี่ ไปดู booster ครับ booster ที่ Defensive Awareness เกมรับครับ Tackling แย่งบอล Speed และ Stamina โอ้โห สวยมากครับ booster ไปดูสกิล Heading ลูกโหม่ง Man Marking สกิลตัวประกบ Interception สกิลแย่งบอล Blocker สกิลบล็อกลูกยิง สกิลดักบอลครับ Sliding Tackle สกิลสไลด์บอล Acrobatic Clearance เคลียร์ลูกท่ายาก Captaincy และ Fighting Spirit ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่ม แนะนำใส่สกิลแรกเลยครับ Pinpoint Crossing จับไปยืนริมเส้นใส่ Pinpoint Crossing ครับ แล้วก็ One Touch Pass เอาไว้ One Two นะ ถ้ามี Double Touch ใส่ก็ดีเหมือนกัน Take Back ครับใส่ได้ แล้วก็สกิลเจ้าเวหาเผื่อลงมาช่วยเกมรับนะครับมงเขามี Heading อยู่แล้วนะ แต่สกาย แต่ใส่ Area Superiority สกิลเจ้าเวหาเข้าไปครับ ถ้ามีอ่านอกนั้นก็แล้วแต่ชอบครับ ประมาณนี้ สวยมาก มา จัดครับ อัพเลย ผมน่าจะจับยืนแบ็คขวาเป็นหลักครับ เพราะว่าผมยังไม่มีแบ็คขวานะ ที่เป็น Epic เนาะ ไปครับ อัพเลเวลกัน โอเค โอ้ทุกคนใช้ training program เยอะเหมือนกันนะหนึ่งแสนสองพันแต้มครับ โอ้เยอะมาก เวลสามสิบเจ็ด แล้วจะได้ เจ็ดสิบสอง Progression Point กลับมาครับ Progression Point เยอะใช้ได้ ตัวนี้สามารถอัพได้แล้วหลายแนวทางครับทุกคน มา แนวทางนี้ถ้ากด Auto Up จะได้ สี่ สี่ แปด สิบห้า สี่ แปด Passing สี่ Dribbling สี่ Dexterity แปด Lower Body Strength สิบห้า Aerial Strength สี่ และ Defending แปด ครับ แนวทางนี้โอโมรวมอยู่ที่ เก้าสิบหก ลงทีมได้ หนึ่งร้อย ครับ แต่ผมจะไม่เอาแนวทางนี้นะ ถ้าแนวทางนี้ Stamina จะได้ตันร้อยปอดเหล็กครับ วิ่งไม่มีหมดเต็มเกมแน่นอน และผมจะปรับที่ Lower Body Strength เหลือ สิบสอง ครับ และอัพที่ Passing เป็น ห้า Dribbling เป็น หก Dexterity ใส่ไป สิบ ครับ เกมรับเหลือ เจ็ด จากนั้นปรับที่ Aerial Strength เป็น ห้า จะได้ ห้า หก สิบ สิบสอง ห้า เจ็ด Passing ห้า Dribbling หก Dexterity สิบ Lower Body Strength สิบสอง Aerial Strength ห้า Defending เจ็ด ครับ โอ้รวมอยู่ที่ เก้าสิบหก ลงทีมได้ หนึ่งร้อย เหมือนกันครับ มาไปดูไส้ในกัน อย่าลืมครับ ช่วงนี้เราอัพแล้วรีเซ็ตเป็นรีเซ็ตฟรีไม่ได้แล้วนะ ถ้าต้องการรีเซ็ตก็น่าจะได้ใช้ จี พี ในการรีเซ็ตครับ ไปดูค่าพลังด้านใน โอเวอร์รวมอยู่ที่ เก้าสิบหก ลงทีมได้ หนึ่งร้อย ครับ เกมรุกผมเพิ่มขึ้นมานะ เกมรุกจะได้ เจ็ดสิบห้า ครับ เขาจะเติมเกมรุกได้บ้าง แต่ถ้าไม่อัพ Dexterity เมื่อกี้เลยก็เกมรุกก็จะน้อยนะครับ เกมรุก เจ็ดสิบห้า การคอมโบเลมอนครับ แปดสิบ แปดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่งสั้นส่งยาว แปดสิบห้า เก้าสิบเอ็ด ใช้ได้นะ เปิดบอลยาวครับ ลูกโหม่งครับ แปดสิบเจ็ด ลูกโหม่งใช้ได้เลยครับ ถึงแม้ว่าจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า แต่ถ้าใส่ Area Superiority เข้าไปก็น่าจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการโหม่งครับ ลูกปั่นโค้งก็ได้นิดหน่อยนะ เจ็ดสิบสาม ครับ พึ่งพาไม่ค่อยได้ เกมรับก็สุดยอดอยู่แล้วครับ เกมรับตัวนี้เป็นสายเกมรับอยู่แล้ว ผมลดลงมาหนึ่งแต้ม เกมรับก็จะเหลือ Defensive Awareness แปดสิบเจ็ด Tackling แย่งบอล แปดสิบห้า Aggression ความดุดัน เจ็ดสิบเก้า และ Defensive Engagement การช่วยเกมรับ เก้าสิบเก้า จริงๆแล้วถ้าดันไปที่ Defending แปด อะ เกมรับเขาก็จะ เก้าสิบเก้า ตันที่ เก้าสิบเก้า ไม่เพิ่มไปกว่านี้แล้วครับ ผมก็เลยลดลงมาหนึ่งแต้มนะ ประมาณนั้น Aggression ก็เลยลดลงตามนะ ความดุดัน ดูสปีดครับ สำหรับใครที่ชอบสายความเร็ว เก้าสิบ ก็ไม่ต้องลด ดันที่ กด auto up ไปเลย ผมลด lower body strength สาม แต้มจาก สิบห้าเหลือ สิบสอง ก็เลยได้ speed ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ แต่เรามาบวกที่ speed ต้นเป็น แปดสิบ ก็ถัวเฉลี่ยกันไปครับ สำหรับใครที่ชอบสายความเร็ว speed เร็วๆ ก็ไม่ต้องลดก็ได้นะครับ Kicking Power ครับ ปกติแล้วจะได้ เก้าสิบ น่าจะได้ เก้าสิบ แปดสิบเก้า เก้าสิบ นี่แหละ ของผมลดแต้ม Lower Body Strength ลงมา สาม แต้ม Kicking Power ก็เลยเหลือ แปดสิบเจ็ด ก็ไม่ได้บุกขึ้นไปยิงอยู่แล้วเนาะ เป็นแบ็กสายเกมรับ ก็ใช้ประมาณนี้ก็ได้อยู่ครับ Jumping เพิ่มขึ้นมานะ เจ็ดสิบแปด ครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการโหม่งขึ้นนิดหน่อย แข็งแกร่งครับทุกคน ผมชอบแบ็กที่แข็งแกร่ง มีการเข้าปะทะได้ดีครับ แปดสิบห้า สวยๆเลยครับ ถ้าไม่เพิ่ม Aerial Strength ก็จะได้น้อยกว่านี้นะครับ Balance แปดสิบ Stamina เก้าสิบเจ็ด เหลือเฟือครับ วิ่งทั้งเกมก็ยังได้ วิ่งครึ่งหลังอีก สองครึ่งก็ยังได้ครับ ถ้าต่อเวลานะ แต่ว่าชอบนี่แหละ เล่นได้ทั้งสองเท้า เป็นแบ็กสารพัดประโยชน์ จับยืนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ ตำแหน่งหลักของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นแบ็กซ้าย แต่เราจะไปเล่นฝั่งขวาเอาไว้เปิดบอลครับ ได้อยู่นะ สวยๆครับ แล้วพาทุกคนมาสุ่มกันเลย พาทุกคนมาสุ่มกันเลย สกิลที่แนะนำครับ Pinpoint Crossing One Touch Pass Take Back และสกิลเจ้าเวหาครับ Area Superiority มา ผมพาทุกคนไปสุ่มกันครับ สวยๆ ตอนนี้ผมมีตั๋วสุ่มสกิลอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ใบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปดูสกิลที่ผมเปิดทิ้งไว้ก่อน ว่ามันมีตัวไหนอะไรที่สามารถโอนมาให้ตัวนี้ได้บ้าง มา ไปดูกันครับ กดค้นหาดีกว่า ใส่สกิล จริงๆ ถ้ามี double touch ก็ใส่ไปได้นะครับ One Touch Pass Take Back Pinpoint เนาะ ตามหา Pinpoint กันครับ มีไหม ใน ไอ ดี ผมมีตัวไหนที่สามารถโอน Pinpoint ได้บ้าง Pinpoint Crossing โอเค เจอแล้ว หาดูก่อน Pinpoint Crossing มีไหม นี่มา ร่างเก่า Standard ผมมี Pinpoint Crossing ครับ Szoboszlai มี Pinpoint Crossing ครับ ตัวนี้มีปั่นโค้งด้วยนะ มี Marseille Turn ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี Double Touch มี Sole Control มี Pinpoint Crossing มี Outside Curler มี Low Loft Pass โอ้ ตัวนี้โอนได้ทุกคน Sole Control ก็เล่นได้ Pinpoint Crossing ได้ มีสกิลจ่ายบอลทั้งหมดครับ Low Loft Pass จ่ายบอลไกล ในระดับต่ำได้นะ ได้นะ Pinpoint Crossing ได้นะ Szoboszlai ได้ได้ได้ double touch ก็ได้ สวยอยู่นะ Pinpoint Crossing ดูตัวอื่นแป๊บนึง จะใช้ได้ไหม วันบิสก้าน่าจะเป็นเก็บไว้สำหรับฟูลแมนยูครับ เนมา ตัวนี้ไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะเนมา มีแค่ Pinpoint Crossing อย่างเดียวครับ เนมา แต่ว่า ราคาก็แพงเลยเนาะสามแสนกว่า สามแสนกว่าก็ ได้แค่ skill เดียวสามแสนกว่า จัดครับ โอ้โห ได้มา ห้า skill ครับ โอนทีเดียวได้ ห้า skill เลยครับ Double Touch Sole Control Pinpoint Crossing skill เปิดบอลจากริมเส้น Outside Curler skill ปั่นก้อยครับ และ Low Loft Pass ก็เป็น skill จ่ายบอลเลียบในระยะไกลครับ โอ้สวยอยู่นะ มี Double Touch Sole Control Pinpoint Outside Curler และ Low Loft Pass ครับ สวยๆ จัดไปครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน จี พี เรียบร้อย เรียบร้อย สวย ๆ ไปครับ จริงๆก็อยากรีวิวนะทุกคน แต่ว่าลองเล่นละ เดี๋ยวดูไฮไลท์แล้วกันครับ เพราะว่าถ้าผมอัดคลิปไปด้วย และเล่นไปด้วย แข่งออนไลน์ไปด้วย โทรศัพท์มันไม่ไหวครับ ขอบคุณครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ขอให้เปิด Epic ได้ตัวที่ต้องการนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย
Want to keep things simple, build on their confidence and not rush into mistakes.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
And in again! Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Get back.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Now it's Neymar. Oh, that's a key interception.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Interesting ball. Oh, well played, well played.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness,
He's gone direct here. De Ligt.
a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Pressing is high and relentless.
You know I'll always be a bit superior.
And it's De Bruyne.
Get off of me, this ain't no humble brag.
This is De Jong.
I want you to hear words, you can say them back.
Son Heung-min. Now, who's going to be out with him off it?
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
It's down to simple miscalculation. No less.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gilberto Silva out towards the right wing.
I don't ever slow up, no I don't take sh-
It's played forward.
I got no love for the fakeness.
He's trying to slip past him.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Trying to slip past his man. Here's De Bruyne.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Spread out to the left.
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Gets away from his opponents.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
And he just whacks it away.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
And that's that.
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Perfect result, perfect outcome.
If you just believe, you could be so remarkable.
A test passed with flying colours.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Your thoughts on today's game then, Jim?
I'll be great one day, going off of my meds.
Well, it's pretty clear that there was a solid game plan in place for what was a very high-pressure game.
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
I think it shows great maturity on the part of the players,
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
and it was, for me,
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
well-deserved and well-earned.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
It's time for me to say thanks to
Now that I've been put through, I never got anyone's help.